อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อที่แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง นะครับอ่าสำหรับข้อที่หนึ่งเนาะเขาให้เด็กๆจับคู่การทดลองที่สอดคล้องกับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้อ่ะซึ่งโจทย์ข้อนี้ เขาจะมีข้อมูลมาให้ สี่ข้อเนาะแล้วเขาให้บอกว่าการทดลองสี่ข้อนี้มันสอดคล้องกับ ปัจจัยข้อใดในข้อกขคและงอโอเคไหมอ่ะทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาบอกว่าการบูดของแกงกะทิที่เก็บในตู้เย็นกับวางไว้บนโต๊ะโอเคไหมถ้าเราเอาอาหารที่เป็นแกงกะทิใส่ในตู้เย็นลูกกับวางไว้บนโต๊ะที่เป็นอุณหภูมิห้องเนาะ เด็กๆจะนึกออกว่าการที่เราเอาอาหารใส่ตู้เย็นเนี่ยเพื่อลด ลดการเน่าบูดของอาหารถูกไหมเพราะว่าการที่เราเอาอาหารไว้ที่อุณหภูมิห้องเนาะความร้อนมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาของ จุลินทรีย์โอเคไหมที่อยู่ในอาหารทำให้มันเกิดปฏิกิริยาการบูดเน่าได้ไวขึ้นดังนั้นอันนี้เป็นปัจจัยด้านใดลูกที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา อุณหภูมิเด็กๆก็เอาคอควายมาใส่ตรงนี้ โอเคไหมคอควาย ถูกเนาะอ่ะทีนี้มาดู หนึ่งจุดสอง ลูกการเผากระดาษในบริเวณที่มีแก๊สออกซิเจนมากและน้อยการเผากระดาษลูก มันขึ้นอยู่กับปริมาณออกซิเจนโอเคไหมออกซิเจนจัดเป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยาการเผาไหม้ทีนี้คำว่าแก๊สออกซิเจนมากกับแก๊สออกซิเจนน้อยส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหมส่งผลนั่นก็คือในเรื่องของอะไรลูกอันนี้เป็นการทดลองที่เกี่ยวกับปัจจัยใดกอไก่ขอไข่หรืององู กอ ไก่ลูกเป็นเรื่องของความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เป็นแก๊สออกซิเจนเนาะหนูก็กอไก่มาใส่ตรงนี้ อ่ะโอเคต่อไป หนึ่งจุดสาม ลูกการเผาน้ำมันในถ้วยกับการเผา ละอองน้ำมันเด็กๆว่าอันไหนเกิดการลุกไหม้ได้ดีกว่ากัน การเผาละอองน้ำมันโอเคไหม น้ำมันที่ น้ำมันที่ใส่ในถ้วยแบบนี้กับน้ำมันที่เป็นละอองเด็กๆว่าไหนเกิดการลุกไหม้ได้ดีกว่ากัน แบบละอองเพราะอะไร เพราะมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิวสัมผัสเนาะเด็กจะพบว่าพื้นที่ผิวสัมผัสของอีแบบละอองเนี่ยมันเยอะกว่าเนาะดังนั้นข้อ หนึ่งจุดสาม เนาะจะเป็นการทดลองที่เกี่ยวข้องกับ พื้นที่ผิว หนูก็เอางองูมาใส่ตรงนี้ ส่วนข้อ หนึ่งจุดสี่ ก็เหลืออันเดียวแล้วลูกเขาบอกว่าในการหมักเนื้อในซอสปรุงรสที่ผสมและไม่ผสมกับน้ำสับปะรด การหมักเนื้อ ที่ผสมและไม่ผสมน้ำสับปะรด ซึ่งถ้าเด็กๆมีความรู้ทางชีวะนิดนึงเนาะ เขาบอกว่าในสับปะรดเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งลูก เราเรียกว่าเอนไซม์ เอนไซม์ ไม่แน่ใจว่าครูจะอ่านถูกไหม มันเรียกว่าเอนไซม์โบ มี เลน ซึ่ง เอนไซม์โบมีเลนที่อยู่ในน้ำสับปะรดเนี่ยลูก มันจะมีคุณสมบัติในการย่อยโปรตีนลูก ดังนั้นเนื้อหมูหรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีการใส่น้ำสับปะรดลงไป เนื้อหมูจะมีความนุ่ม ซึ่งเกิดจากการย่อยของเอนไซม์โบมีเลนเนาะ ดังนั้นน้ำสับปะรดตรงเนี้ยที่เป็นเอนไซม์โบมีเลนเนี่ยจะทำหน้าที่เสมือนตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการหมักหมูหรือหมักเนื้อ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นขอไข่ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อ สอง ข้อสองเนาะ ข้อสอง เด็กๆดูข้อสองใหญ่ เด็กๆอ่านโจทย์นะ การกระทำต่อไปนี้ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาหรือไม่อย่างไร เขาถามว่าการกระทำต่อไปนี้ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาหรือไม่อย่างไร มีสองคำถาม เด็กๆต้องตอบให้ดี เด็กๆดู สองจุดหนึ่ง ก่อน เขาบอกว่าการเจือจางน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนเทลงบนคราบหินปูน การเจือจางน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนเทลงบนหินปูน ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม ส่งผลไหม มีผลไหม ส่งผล โอเคไหม มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนาะ โดยถ้าเราเจือจางน้ำยาล้างห้องน้ำ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นไงลูก อัตรา การเกิด ปฏิกิริยาเป็นไงลูก ไวขึ้นหรือช้าลง จะช้าลง โอเคไหม เพราะอะไรเหตุผล เพราะการเจือจาง น้ำยาล้างห้องน้ำเป็นการลดความเข้มข้น โอเคไหม เพราะเป็นการ ลด ความเข้มข้น ของสารตั้งต้น อ่ะ โอเค เด็กๆเขียนประมาณนี้เนาะ ต่อไปเด็กๆดู สองจุดสอง การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมากขึ้นก่อนกลืน ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาไหม ส่งผลไหม ส่งผลลูก ทีนี้การเคี้ยวอาหารก่อนกลืนลูก ทำให้กระบวนการย่อยทางเคมีเกิดขึ้นช้าลงหรือเร็วขึ้น ตอบได้ไหม อัตราการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งมันก็คือปฏิกิริยาการย่อย ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางเคมีเนาะ ไวขึ้นหรือช้าลง ไวขึ้น ถูกไหม ไวขึ้น เพราะอะไรลูก เพราะการเคี้ยวอาหารลูก เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสของตัวอาหารกับน้ำย่อย โอเคไหม เพราะเป็นการเพิ่ม พื้นที่ผิวสัมผัสของสารตั้งต้น โอเค ต่อไป สองจุดสาม ลูก เก็บผักผลไม้หรืออาหารไว้ในตู้เย็น อ่ะ ทำไมเราถึงต้องเก็บผักผลไม้ไว้ในตู้เย็น เพราะเราไม่อยากให้มันบูดหรือเน่าหรือเสียไวถูกไหม ทีนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิถูกไหม ทีนี้การเก็บผักผลไม้หรืออาหารไว้ในตู้เย็นเนี่ย มีผลต่ออัตราไหม มี โดยอัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นไง การเกิดปฏิกิริยาเน่าบูดมันช้าลงหรือเร็วขึ้น ช้าลง อัตราการเกิดปฏิกิริยา อัตราการเกิดปฏิกิริยาการเน่าบูดเนี่ยช้าลง ช้าลง อ่ะโอเค เพราะอะไรลูก เพราะ เพราะอุณหภูมิต่ำทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ช้า ถูกไหม ถ้าอุณหภูมิสูงอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะมากขึ้นหรือเร็วขึ้นนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดู สองจุดสี่ ลูก สองจุดสี่ การเติมยีสต์ลงในการทำขนมปัง การเติมยีสต์ลงในขนมปังกับไม่เติมยีสต์แตกต่างกันไหม แตกต่าง ดังนั้นการเติมยีสต์ลงในลงไปในการทำขนมปังลูก มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาแน่นอน ทีนี้มีผลยังไง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นหรือช้าลง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นลูก เร็วขึ้น เพราะยีสต์ทำหน้าที่อะไรเนี่ยลูก เพราะยีสต์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยาก็ต้องทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้เร็วขึ้น ถูกไหมตามชื่อของมันเลยเนาะ ทีนี้มาดู สองจุดห้า สองจุดห้า ทำให้น้ำมันเป็นละอองด้วยหัวฉีดในกระบอกสูบเครื่องยนต์ ยิ่งเป็นละอองฝอยเมื่อเทียบกับหยดของน้ำมัน น้ำมันที่เป็นหยด เป็นหยดใหญ่ๆเนาะ กับน้ำมันที่เป็นฝอยๆ อันไหนเกิดการเผาไหม้ได้ดีกว่ากัน ฝอยๆ ถูกไหม เพราะว่าอะไรลูก เพราะแบบฝอยๆ มันมีพื้นที่ผิวสัมผัสมากกว่าเนาะ ดังนั้นการทำให้น้ำมันเป็นละอองด้วยหัวฉีดในกระบอกสูบเครื่องยนต์เนี่ย มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาโลก ทั้งห้าข้อมีผลหมดเลยเนาะ ส่วนในข้อ สองจุดห้า เนาะ มีผลในแง่ไหนลูก มันทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้เป็นไง ปฏิกิริยาเร็วขึ้น ถูกไหม ไวขึ้น เร็วขึ้น เพราะอะไร เพราะการทำให้น้ำมันเป็นละออง มันเป็น เป็นการ เพิ่ม เพิ่มอะไรลูก เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสของสารตั้งต้น อ่ะ ลายมือครูค่อนข้างแย่เนาะ เด็กๆฟังครูเอาแล้วก็เขียนตามเนาะ อ่ะ ข้อสี่ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง น่าจะจบแล้ว อ่ะ เด็กๆมาดู สี่จุดสาม ต่อเนาะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม ลูก สั้นนิดเดียว แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม เขาให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกลูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็ใส่เครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิด อ่ะ ทีนี้มีแค่ห้าข้อลูก ไม่ถูกก็ผิดเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารเคมีเสมอ ถูกไหม ปฏิกิริยารีดอกซ์ใดๆต้องมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารตั้งต้น โอเคไหม ตัวนึงต้องมีการให้อิเล็กตรอน อีกตัวนึงต้องมีการรับอิเล็กตรอน ดังนั้นข้อหนึ่งกล่าวถูกไหม ถูกต้องลูก เด็กๆใส่เครื่องหมายถูก ต่อไป ข้อสอง ปฏิกิริยารีดอกซ์ให้กระแสไฟฟ้าเสมอไหม ปฏิกิริยารีดอกซ์ต้องให้กระแสไฟฟ้าเสมอไหม เขาใช้คำว่าเสมอ ให้กระแสไฟฟ้าเสมอ ข้อนี้ผิด โอเคไหม ถ้าเป็นตัวอย่างปฏิกิริยารีดอกซ์ในชีวิตประจำวัน เช่น เช่น กระบวนการหายใจเนาะ ที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย มันเป็นการเผาผลาญสารอาหาร แล้วก็ให้พลังงานถูกไหม กระบวนการหายใจตรงนี้จัดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์เหมือนกัน ลูก แต่ ปฏิกิริยาเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องให้กระแสไฟฟ้า โอเคเนาะ ต่อไปมาดูข้อสามลูก ปฏิกิริยารีดอกในเซลล์เคมีไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าเสมอ อ่ะ ถ้าเป็นข้อสามเนี้ยถึงจะถูกต้อง ถึงจะถูกต้องลูก ปฏิกิริยารีดอกถ้ามันอยู่ในเซลล์เคมีไฟฟ้า มันจะต้องเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าเนาะ แต่ถ้ามันเป็นปฏิกิริยารีดอกในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่เซลล์เคมีไฟฟ้าลูก มันจะไม่จำเป็นว่าจะต้องให้กระแสไฟฟ้า โอเคเนาะ ซึ่งข้อสองกับข้อสามเนี่ยจะใช้แนวคิดคล้ายๆกัน โอเคนะ ข้อสองกับข้อสามนะ เด็กๆมาดูข้อสี่ลูก ข้อสี่เขาบอกว่าปฏิกิริยารีดอกให้ความร้อนและแสงสว่างเสมอ ใช่ไหม ไม่ใช่ ข้อห้า ปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการหายใจเป็นปฏิกิริยารีดอกใช่ไหม เมื่อกี้ครูเผลอพูดไปแล้ว ข้อห้าถูกต้องลูก อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อคลิปหน้า บาย